เห็น
ครับครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC คนบ้ากามละเอียดครับ แล้วก็วุฒิชัยหลักละเอียดครับผม ครับวันนี้เจอกันกับวันที่ 5 ครับ 5 ตุลาคม ครับวันนี้ก็ชิวๆครับเลิกงานครับให้ลูกสาวคนสวยครับ ถือกล้องครับผมถือกล้องแล้วก็ถ่ายให้ครับ วันนี้ happy ครับดีใจดีใจทั้งหนึ่ง คิวงานวันที่ 3 มกราคม 66 ปีใหม่ จองข้ามปีครับ แล้วก็วันที่ 5 แล้วก็วันที่ 6 พฤศจิกาแต่ว่าขออธิบายนิดนึงครับ ขออธิบายคือ ตอนเจ้าภาพโทรมาบอกว่าวันที่ 5 เช้า วันที่ 6 บ่าย แต่พอทีนี้กลับลำเป็น ที่ 5 บ่าย 6 เช้า ก็เลยทำให้ผมดีลงานกับนักร้องดนตรี หรือว่านักร้องทุกท่านทุกท่าน หรือว่าทุกค่ายนักดนตรีทุกอย่างครับ อาจจะผิดเพี้ยนหรือว่า ได้พูดง่ายๆก็ เปลี่ยนเวลาหรือว่า cancel หรือว่า คืนคิวงานให้ครับ เนื่องจากเจ้าภาพโทษทีนะขอโทษนะครับ ไม่ได้ว่าด่าท่าน ท่านไม่ได้ชัดเจนในเรื่องเวลาครับ เพียงแค่เสี้ยวนาทีหรือว่า 10 นาทีให้หลัง หรือว่า 1 ชั่วโมงให้หลัง มันจะเปลี่ยนได้หมดครับ 1 เปลี่ยนทั้งเวลาการทำการแสดง 2 เปลี่ยนทั้งคิวงานทุกอย่างครับ อย่างเช่น ยกตัวอย่างก็คือ ถ้า ต้องการรถแห่คันเขียวของผมเป็นเบอร์1ท่านจะเอาเบอร์ที่3อย่างนี้ฮะ1กับ3นะฮะแต่พอเวลาเปลี่ยน มันจะเป็น ว่างแค่3หรือว่าว่างแค่กระบะอย่างนี้ฮะตอนนี้รถแห่ทีมงานเรามีอยู่4คันครับ4คันก็เลยอยากให้อธิบายครับ บางครั้งผมรักทุกคนนะฮะนักร้องรักทุกคน เด็กรักทุกคนแดนเซอร์รักทุกคน เมียผมรักทุกคน ครับ ลูกสาวรักทุกคนเหมือนกันครับผมก็เลยแบบว่า ยังไงล่ะ มันกลืนไม่ได้คายไม่ออกครับ พอเจอแบบนี้ก็บางครั้งก็อาจจะเหนื่อยนิดนึง แต่ไม่ซีเรียสครับ ก็ขอขอบคุณทีมงาน FC ครับ อย่างเช่นวันที่ 3 มกราคมครับผมได้เจอผลงานอยู่ที่งานมหกรรมรถแห่อยู่ที่โพชัยครับ โอนมัดจำมา 5,000 บาท ผมดีใจมากครับ ขอบคุณมากที่ไม่เคยนึกเคยฝันที่ FC จะตอบสนองมาแบบนี้ครับ แล้วก็ ถือว่าดีนะฮะ ดีเวลาออกงานรถแห่มันจะไม่ได้ผลกำไรหรือว่าค่าน้ำมันอะไรมากมายครับ นอกจากรับงานส่วนตัวครับ ก็เลยอยากจะให้ FC ได้ว่าได้เจอผลงานที่ไหน อะไรแบบไหนครับ ถ้าตอบดีมีของแจก พูดดี ไปฟรี ถ้าพูดจาดี เดี๋ยวเบิ้ลเวลาให้ฮะสำหรับ FC ครับ ขอบคุณจากภูเขาทองครับ จัดให้ครับวันที่ 3 มกราคมครับผมครับ จัดให้ครับ แล้วก็แจกเสื้อ FC ให้ครับ เดี๋ยว 10 ตัวจัดให้เลยครับ แล้วก็ ฝากอีกครับ แล้วก็อันนี้ครับ อันนี้เรารถแห่คันที่3ครับเรากำลังโป๊ทำสีครับผมโป๊ทำสีเก็บงานรถแห่อยู่ เดี๋ยวรอวันที่เสร็จหรือว่าวันที่ออก ทำการแสดงอยากจะรู้ว่าเป็นสีไหน เป็นแบบไหนนะฮะครับขอบคุณ FC มากที่กดติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้ครับผมครับส่วนเรื่องรถวิบากครับพรุ่งนี้จะส่ง1คัน ครับผมส่ง1คันเดี๋ยวเราจะติดสติ๊กเกอร์แล้วก็ส่งงานให้ท่านนะฮะ ครับ สุดท้ายนี้ไม่ได้มากครับ FC แค่ทักเฉยๆทักทายครับคิดถึงครับให้ลูกสาว ถือกล้องให้ครับไม่รู้ว่าจะนานแค่ไหนอ่ะเดี๋ยวยุงกัดครับผมครับ อย่าลืมครับผมจองคิวงานมาเลย เดือนตุลาว่างเยอะครับพฤศจิกาว่างเยอะครับแล้วก็สวิงอาร์มโชคหน้า อุปกรณ์ทำวิบากครับทุกอย่างครับวงล้อที่ลวดต่างๆนานาครับสั่งได้เหมือนเดิมครับผมครับ FC วุฒิชัยอะไหล่เก่า101คนประกาศร้อยเอ็ดครับอย่าลืมครับผมครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ